สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ ก็ต้องบอกในวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับซึ่งในวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลหนองพังค่าขึ้นเขตอำเภอเมืองนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าใกล้กับตัวเมืองเป็นอย่างมากเพราะว่าห่างจากตัวเมืองเพียง5 กิโลเมตรเท่านั้นตั้งอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีแต่ก่อนตามที่ผมพาดหัวเลยนะครับว่าซื้อ15แถม10ผมจะไล่เรียงและอธิบายให้ท่านผู้ชมเกิดความเข้าใจแบบนี้ว่าที่ดินแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงขนาดของแปลงพื้นที่เนี่ย15 ไร่กับอีก60 ตารางวาแต่มีพื้นที่ครอบครองหรือว่าพื้นที่ใช้สอยของเจ้าของในอีก10 ไร่ทำให้ที่ดินแปลงนี้มีที่รวมเนื้อที่รวมนะครับอยู่ที่25 ไร่เศษนะฮะแต่เราเสนอขายนะครับในราคาไร่ละ 120,000 บาทนะฮะแต่เราคิดตามหน้าเอกสารสิทธิ์ที่มีพื้นที่15 ไร่นะฮะทำให้ที่ดินแปลงนี้โดยรวมแล้วหัวเฉลี่ยอยู่ที่ไร่ละ 70,000 เศษๆนะครับทำให้ที่ดินถือว่าเป็นที่ดินราคาถูกแล้วก็ใกล้ตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานีเป็นอย่างมากครับที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวเมืองเพียง5 กิโลเมตรห่างจากโรงพยาบาลจังหวัดอุทัยเพียง6 กิโลแล้วก็ห่างจากถนนหมายเลข333ที่เข้ามาแปลงที่ดินเนี่ยเพียง4 กิโลเมตรเท่านั้นเอาละครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาหรือว่าสงสัยในเรื่องของแนวขอบเขตเดี๋ยวผมจะอธิบายทางภาพมุมสูงเป็นส่วนใหญ่เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เกิดความเข้าใจเราไปชมภาพมุมสูงกันก่อนครับ ท่านผู้ชมครับจากภาพมุมสูงนะฮะก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าที่ดินโฉนดเนี่ยอยู่ตรงไหนพื้นที่ครอบครองอยู่ทางด้านไหนนะครับก็จะเป็นมีลักษณะเป็นไปตามภาพประกอบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นที่ดินราคาถูกแหละนะครับขายกันในราคาหัวเฉลี่ยแล้วนะครับในพื้นที่ 25 ไร่นะครับหัวเฉลี่ยก็อยู่ที่ไร่ละ 70,000 เศษๆนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับที่ผมจะไล่เรียงนะครับในส่วนของแนวขอบเขตหรือว่าในรายละเอียดของแปลงที่ดินเนี่ยก็ต้องบอกว่าในแปลงพื้นที่นะครับก็ยังมีในส่วนของต้นไม้นะครับหรือว่าอาจจะรกทึบไปสักนิดนึงนะครับผมก็จะใช้นะครับในส่วนของภาพมุมสูงประกอบการรีวิวเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ท่านผู้ชมครับเราเริ่มจากตรงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นเขา สแกกังนะครับซึ่งจากแปลงที่ดินเนี่ยห่างอยู่ที่5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็ถือว่าถึงตัวเมืองเลยนะครับหรือว่าจะเลยเข้าไปก็ไปที่ตลาดสดริมน้ำนะฮะก็จะอยู่ที่ประมาณ6โลหรือว่าจะไปโรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธานีนะครับก็จะอยู่ที่6โลเศษๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นที่ดินไม่ไกลตัวเมืองนะครับแล้วก็ขายในราคาที่ไม่แพงนะฮะแล้วก็ยังได้พื้นที่ใช้สอยนะครับตก25ไร่ท่านผู้ชมครับในส่วนของแนวขอบเขตผมขออนุญาตใช้ภาพมุมสูงในการอธิบายนะฮะ ทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งจะติดทางสาธารณประโยชน์จะอยู่ที่250 เมตรนะฮะ ก็จะเป็นทางสาธารณะ ส่วนอีกทางด้านหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตกนะครับตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่200 เมตรทางด้านของทิศตะวันตกก็จะเป็นสาธารณประโยชน์นะครับเป็นทาง แล้วก็ส่วนทางด้านของทิศเหนือนะครับจะอยู่ที่220 เมตร ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับซึ่งเราก็จะมองเห็นวิวเขาสังกัดนะครับก็จะอยู่ที่190 เมตร ท่านผู้ชมครับที่ดินแปลงนี้ขึ้นเขตอำเภอเมืองนะฮะแล้วก็สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่30 เมตรพื้นที่โซนนี้สามารถตอกบ่อบาดาลได้นะครับหรือว่าจะขุดสระก็สามารถกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ได้นะฮะ พื้นที่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ยังไม่ได้มีการเคลียร์ลิ่งนะฮะก็จะมีในส่วนของต้นไม้เป็นบางส่วนนะครับเหมาะกับท่านผู้ชมที่หาที่ดินนะครับไม่ว่าจะอยากจะปลูกป่านะครับหรือว่าจะซื้อ เพื่อที่จะทำประโยชน์นะครับขุดสระเลี้ยงปลาพื้นที่โซนนี้ก็สามารถทำได้น้ำดีดินดีนะครับสำหรับตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของไฟฟ้าเนี่ยมาถึงแล้วนะครับส่วนน้ำประปาเนี่ยจะห่างอยู่ที่โดยประมาณ100 เมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากถนนหมายเลข333นะครับก็จะเป็นถนนเส้นหลักเส้นที่วิ่งจากตัวเมืองเพื่อจะไปอำเภอหนองฉางเนี่ยเลี้ยวเข้ามานะครับประมาณ4 กิโลเมตร ห่างจากวัดท่าซุงนะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมมาแล้วมาดูที่ดินกับเราแล้วนะครับในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไปไหว้หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหรือว่าวัดท่าซุงเนี่ยอยู่ที่14 กิโลเมตร แล้วถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาดูที่ดินของเราเนี่ยก็จะใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงเศษๆนะฮะก็ระยะกิโลเนี่ยจะอยู่ที่ 200 กิโลเมตร เหมาะปลูกป่านะครับหรือว่าใครที่อยากจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับแล้วก็ไม่ไกลตัวเมืองเนี่ยตรงนี้สามารถทำได้นะครับพื้นที่โซนนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับถือว่าเป็นฟาร์มตรงนี้สามารถทำได้นะครับเพราะว่า ไม่ไกลตัวเมืองเราก็ยังที่จะสามารถที่จะเข้าไปในตลาดเนี่ยถือว่าเข้าไปง่ายนะฮะ ที่ดินนะครับก็ถือว่าในรายละเอียดก็จะมีลักษณะเป็นไป ตามภาพประกอบเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ ที่ดินเนี่ยนะฮะก็คือเป็นที่ดินที่น้ำไม่ท่วมนะครับแล้วก็ ยังได้ในส่วนของ ต้นไม้นะครับที่ยังพอมี อยู่ในแปลงที่ดินอยู่บ้างนะครับถ้าใครต้องการที่จะเข้ามาเคลียร์ลิงเนี่ยซึ่งตรงนี้เราก็มีบริการหลังการขายนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะครับก็จะมาถึงทางด้านของ ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้จะเป็นทางด้านของ ทิศใต้นะครับที่ผมบอกกับท่านผู้ชมว่าจะมีลักษณะเนี่ยเป็นทางดินนะครับตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่250 เมตร แล้วก็อีกทางด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้านของทิศตะวันตก ก็เป็นทางสาธารณะเช่นกันนะครับก็ตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่200 เมตรครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างในส่วนของเบอร์โทรตรงนี้เป็น ID Line ด้วยนะครับหรือว่าใครอยากจะมา สร้างกระต๊อบเล็กๆนะครับหรือว่าต้องการพื้นที่ใกล้เมืองนะฮะแล้วก็ขุดสระทำสวนซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้เพราะว่าบริเวณโดยรอบนะครับก็มีบ้านคนที่อยู่อาศัย ผมมั่นใจในเรื่องของไฟฟ้านะครับที่เข้ามาถึงแล้วแต่ส่วนน้ำประปาเนี่ยอาจจะต้องต่อขอขยายนะครับโดยประมาณ100 เมตรเท่านั้นเอาละครับสำหรับในวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ